จินตนาการถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความหรูหราปราสาทอันงดงามที่มีผู้รับใช้พร้อมเสมอที่จะตอบสนองความปรารถนาของคุณสวนที่เขียวขจีงานเลี้ยงที่ตระการตานี่คือโลกของสิทธัตถะโกตัมเจ้าชายผู้ที่จะเป็นที่รู้จักในภายหลังในฐานะพระพุทธเจ้าเขาเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยและมีอำนาจถูกปกป้องจากสิ่งที่อาจเป็นสิ่งที่ไม่สะดวกหรือไม่น่าพึงพอใจพ่อของเขาผู้เป็นกษัตริย์ผู้ทรงพลังเชื่อว่าหากเขารักษาลูกชายให้ห่างไกลจากประสบการณ์ที่เป็นลบเขาจะเติบโตขึ้นเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ผู้พิชิตที่จะนำเกียรติยศมาสู่ราชอาณาจักรดังนั้น ผลสิทธัตถะจึงเติบโตโดยไม่รู้จักความทุกข์ความเจ็บปวดหรือการขาดแคลนแต่แม้ว่าเขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเขากลับรู้สึกว่าใจของเขายังไม่สมบูรณ์มีความรู้สึกไม่สงบในใจที่เขาไม่เข้าใจ วันหนึ่งเมื่อเขาเป็นหนุ่มสิทธัตถะได้โน้มน้าวให้พนักงานขับรถพาเขาออกไปนอกประตูปราสาทการออกไปครั้งแรกนั้นเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดการครั้งแรกที่เขาเห็นความจริงที่อยู่นอกโลกแห่งความหรูหราและมายา เขาเห็นชายชราที่อ่อนแอและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ภาพนั้นทำให้เขาตกใจมากพนักงานขับรถอธิบายว่าการแก่ชรานั้นเป็นสิ่งธรรมชาติและหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับทุกคนในการออกไปครั้งที่สองเขาเห็นผู้ป่วยคนหนึ่งคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดและยิ่งรู้สึกสะเทือนใจเมื่อได้รู้ว่าความเจ็บป่วยก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในครั้งที่สามเขาพบขบวนศพที่ขนศพไร้ชีวิตเจ้าชายจึงเข้าใจว่าความตายคือโชคชะตาสุดท้ายของทุกคน ภาพเหล่านี้กระตุ้นให้สิทธัตถามีคำถามลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตเขาเริ่มเห็นว่าถึงแม้ว่าปราสาทจะมอบความสะดวกสบายและความร่ำรวยให้เขาแต่ทุกคนก็มีชะตากรรมที่ต้องเผชิญกับความแก่เจ็บป่วยและความตายไม่มีทางหนีจากวงจรนี้เขาเริ่มเห็นว่าชีวิตที่มีแต่ความสุขเป็นเพียงเปลือกนอกและมันตัดขาดจากความจริงแต่ในการอาอกไปครั้งที่สี่มีสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าที่ดึงดูดความสนใจของเขาเขาเห็นพระสงฆ์ที่เดินอย่างสงบและเยือกเย็นปลดปล่อยจากความหรูหราและความกังวลในโลกสิทธัตถารู้สึกทึ่งกับความสงบที่ดูเหมือนจะเป็นประกายจาก่อพระสงฆ์และเริ่มสงสัยว่ามันอาจเป็นคำตอบสำหรับความว่างเปล่าที่เขารู้สึก สี่ภาพนี้กระตุ้นให้สิทธัตถามีความปรารถนาอันแรงกล้าเขาต้องการเข้าใจต้นตอของความทุกข์ของมนุษย์และหาวิธีที่จะเอาชนะมันเขาต้องการเข้าใจสิ่งที่เป็นความจริงที่อยู่นอกเหนือจากมายาของความสุขชั่วคราวและในคืนนั้นที่เงียบสงัดเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาตลอดไปเขาทิ้งปราสาทภรรยาลูกชายที่เพิ่งเกิดและชีวิตที่เต็มไปด้วยสิทธิพิเศษสิทธัตถาทิ้งความสะดวกสบายเพราะเขาเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงไม่สามารถหาได้จากความร่ำรวยหรือความสุขแต่จากความจริงที่ลึกซึ้งและสากล ช่วงเวลานี้เรียกว่าการสละบัลลังก์ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เข้มข้นสิทธัตถาใช้เวลาหลายปีในการค้นหาคำตอบโดยใช้ชีวิตแบบนักบวชฝึกการทำสมาธิและพิธีกรมที่เข้มงวดเขาละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อว่าการหลุดพ้นจะเกิดขึ้นผ่านการเสียสละอย่างสุดขีดแต่หลังจากหลายปีแห่งความพยายามสิทธัตถาก็เริ่มตระหนักว่าหนทางสู่ความจริงไม่ได้อยู่ในความหรูหราหรือการขาดแคลนเขาค้นพบทางสายกลางซึ่งเป็นความสมดุลระหว่างสองขั้วตรงข้ามที่ซึ่งจิตใจและร่างกายสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน ความเข้าใจนี้ทำให้สิทธัตถาหันมาทำสมาธิอย่างลึกซึ้งใต้ต้นไม้แห่งการตรัสรู้ต้นไม้โพเขานั่งอยู่ที่นั่นมุ่งมั่นที่จะหาความจริงจนในที่สุดเขาก็ได้รับการตรัสรู้ ในยามเช้ามืดขณะที่เขากำลังทำสมาธิใต้ต้นโพธิสิทธัตถะเริ่มแทรกซึมลงไปในชั้นลึกของจิตใจและความจริงเขาเห็นชีวิตที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำได้ก่อให้เกิดการเกิดใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าและเขาก็เข้าใจถึงพลังของกรรมเขารู้ว่าความทุกข์นั้นรากฐานมาจากความต้องการและความไม่รู้จากวิธีที่มนุษย์ยึดติดกับสิ่งที่เป็นเพียงมายาและชั่วคราวเมื่อการรับรู้ของเขาลึกซึ้งขึ้นสิทธัตถะก็เริ่มปลดปล่อยตัวเองจากทุกความต้องการและมายาจิตใจของเขาสงบเหมือนทะเลสาบที่ไม่รับผลกระทบจากคลื่น จากนั้นเขาก็เข้าใจสัจธรรมสี่ประการซึ่งเป็นรากฐานของปรัชญาของเขาที่จะเกิดขึ้นในภายหลังเขาเข้าใจว่าความทุกข์นั้นเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของชีวิตแต่มีวิธีที่จะข้ามผ่านเอาความเจ็บปวดนี้ไปได้สิทธัตถะเข้าใจว่าเมื่อดับความต้องการและบรรลุปัญญาที่แท้จริงก็สามารถบรรลุสันติภาพที่ลึกซึ้งและไม่หวั่นไหวที่เรียกว่านิพพานเขาค้นพบหนทางแปดประการ ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่จะช่วยทำให้จิตใจบริสุทธิ์และหลุดพ้นจากวงจรแห่งความทุกข์ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นสิทธัตถะไม่ใช่เจ้าชายในเสาะหาคำตอบอีกต่อไปเขากลายเป็นพระพุทธเจ้าผู้ตื่นรู้ผู้ที่เข้าใจความจริงสากลและหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหมด เมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นในตอนเช้าสิทธัตถะรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาได้ข้ามผ่านมายาของการมีชีวิตและบรรลุความชัดเจนที่ไม่สามารถสั่นคลอนได้เกี่ยวกับธรรมชาติของชีวิตและความทุกข์แต่แล้วเขาควรทำอย่างไรกับความรู้นี้นี่คือคำถามใหม่ที่เกิดขึ้นในใจของเขาชั่วขณะหนึ่งเขาคิดว่าความจริงที่เขาค้นพบอาจเข้าใจได้ยากเกินไปหรืออาจจะห่างไกลจากประสบการณ์ของคนทั่วไป อย่างไรก็ตามความเมตตาที่เกิดจากใจของเขามีความแข็งแกร่งกว่าเขารู้ว่าหลายคนกำลังทุกข์ทรมานเพราะพวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เขาเข้าใจอย่างชัดเจน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตัดสินใจที่จะแบ่งปันเส้นทางของเขากับโลก โดยหวังว่าอื่นๆจะสามารถเข้าถึงสันติภาพและเสรีภาพที่เขาค้นพบเขาเริ่มสอนทุกคนตั้งแต่กษัตริย์และขุนนางไปจนถึงผู้ยากจนและผู้ด้อยโอกาสแสดงให้เห็นว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นชนชั้นทางสังคมเชื้อชาติหรือความร่ำรวย พระพุทธเจ้าจึงเดินทางทั่วประเทศอินเดียเป็นเวลา สี่สิบห้า ปีสั่งสอนผู้คนอย่างไร้เหน็ดเหนื่อยและไม่หวังผลตอบแทนการสอนของพระองค์ได้สืบทอดไปยังศาสนิกชนที่รับเอาแนวทางของพระองค์มาตลอดประวัติศาสตร์ช่วยให้โลกได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งในการมองโลกอย่างสมดุลและเต็มไปด้วยความเมตตา ในการเดินทางครั้งนี้พระพุทธเจ้าได้แสดงให้โลกเห็นถึงความเข้าใจในวิธีที่มนุษย์สามารถบรรลุสันติภาพที่แท้จริงผ่านการปลดปล่อยจากการยึดติดและความเข้าใจในธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิต ที่ไหนก็ตามที่พระพุทธเจ้าผ่านไปท่านดึงดูดศิษย์ที่ถูกสัมผัสด้วยความสงบและปัญญาของท่านซึ่งต้องการติดตามพระองค์พระพุทธเจ้าไม่เคยก่อตั้งวัดหรือหาผู้ติดตามเพื่อยกย่องตัวท่านเองแต่ท่านสอนให้พวกเขาค้นหาความอิสระและความเมตตาภายในตัวเองค่อยๆมีชุมชนของผู้ปฏิบัติขึ้นมาคนทุกวัยและทุกชนชั้นที่ยินดีเดินตามทางของการตื่นรู้ ในหมู่ศิษย์กลุ่มแรกๆของพระพุทธเจ้ามีทั้งชายและหญิงจากชนชั้นและสถานะทางสังคมที่แตกต่างกันซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าไม่เห็นความแตกต่างระหว่างพวกเขาเพราะพระองค์เข้าใจว่าทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้นล้วนแต่ประสบทุกข์และกำลังมองหาความสงบสุขเดียวกันพระองค์มีความอดทนและใช้เรื่องราวและอุปมาอุปไมยที่แต่ละคนสามารถเข้าใจได้ปรับสอนให้เหมาะสมกับความเข้าใจของผู้ฟังเป้าหมายของพระองค์ชัดเจนคือการแสดงให้ทุกคนเห็นว่าทุกข์สามารถถูกข้ามผ่านไปได้และความสุขที่แท้จริงสามารถเข้าถึงได้โดยผู้ที่พร้อมจะเดินตามทางแห่งความจริงและการรู้แจ้ง ดังนั้นตลอดหลายปีพระพุทธเจ้าได้เดินทางไปยังหมู่บ้านเมือง และป่าไม้นำแสงสว่างไปยังที่ที่เคยมีแต่ความมืด และความสงสัยคำสอนของพระองค์เปลี่ยนและแปลงชีวิตของทุกคนที่ได้พบพระองค์ และการปรากฏตัวของพระองค์ส่งมอบความสงบที่กระทบกระเทือนแม้แต่ผู้ที่สงสัยพระองค์เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมองเข้าไปข้างใน และตั้งคำถามกับความเชื่อและพฤติกรรมของพวกเขานำพวกเขาไปสู่มุมมองใหม่ที่เต็มไปด้วยความเมตตาและการตื่นรู้ ค่อยๆจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้น และพระพุทธเจ้าจึงเริ่มจัดระเบียบคำสอนของพระองค์ เพื่อให้สามารถรักษาและถ่ายทอดได้อย่างชัดเจน พระองค์สั่งสอนให้ศิษย์ฝึกการเจริญสติการสร้างความเมตตา และปัญญา และการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายปลอดจากการยึดติดในทรัพย์สินพระองค์ดำเนินชีวิตเป็นตัวอย่างของการสอนนี้ ท่านเป็นพระภิกษุเดินทางไปทุกหนทุกแห่ง โดยไม่มีทรัพย์สินรับประทานอาหารที่ผู้คนให้มา โดยไม่เคยเบี่ยงเบนจากจุดมุ่งหมายในการช่วยเหลือผู้อื่นให้พบกับความสงบ ศิษย์บางคนของพระพุทธเจ้ากลายเป็นอาจารย์เองนำคำสอนของพระองค์ไปยังที่ต่างๆทั่วอินเดียพวกเขาฝึกฝนตามทางสายกลางการสอนถึงความสมดุลและการปล่อยวางและทุกที่ที่พวกเขาไปพวกเขากระตุ้นความหวังในหัวใจของผู้คนว่าพวกเขาสามารถดำเนินชีวิตได้โดยไม่ต้องเป็นทาสของความต้องการและความกลัวพวกเขาพูดถึงธรรมชาติของทุกกรรมและความไม่เที่ยงสภาพสอนให้รู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมดับไปและการยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นคือสาเหตุของทุกข์ เมื่อเวลาผ่านไปปัญญาของพระพุทธเจ้าก็แผ่ขยายเหมือนสายลมคำสอนของพระองค์ข้ามขอบเขตทางวัฒนธรรมและภาษาไปแล้วคำสอนขององค์พระองค์ไม่ใช่แค่ศาสนาหรือปรัชญาแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงลึกซึ้งของหัวใจและจิตใจเป็นการเชื้อเชิญให้ทุกคนได้สัมผัสอิสรภาพและความสงบที่แท้จริงโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก เมื่อปีผ่านไปอิทธิพลของพระพุทธเจ้าและคำสอนของพระองค์ขยายออกไปมากยิ่งขึ้นกระทบชีวิตของผู้คนนับล้านคำพูดของพระองค์ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดถึงความสุขที่ห่างไกลหรือไม่สามารถเข้าถึงได้แต่พูดถึงสถานะของความสงบและความสมดุลภายในที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ไม่ว่าภาวะภายนอกจะเป็นเช่นไรพระองค์สอนว่าอิสรภาพที่แท้จริงมาจากการปลดปล่อยจากการยึดติดไม่เพียงแต่ทรัพย์สินทางวัตถุแต่รวมไปถึงอารมณ์ความปรารถนาและแม้กระทั่งความคิดเกี่ยวกับตัวเราเองพระพุทธเจ้ากล่าวว่า ตราบใดที่เรายึดติดกับตัวตนที่แน่นอนกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความปรารถนาอย่างไม่สิ้นสุดเราจะยังคงติดอยู่ในวงจรของทุกข์ พระพุทธเจ้าไม่ใช่อาจารย์ที่ห่างไกลซึ่งแค่พูดถึงปัญญาแต่ท่านเป็นห่วงอย่างลึกซึ้งต่อความทุกข์ของมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนคนหนุ่มสาวหรือแก่ในหนึ่งในเรื่องที่สัมผัสลึกซึ้งที่สุดในชีวิตของท่านพระพุทธเจ้าได้พบกับหญิงสาวที่สิ้นหวังซึ่งสูญเสียลูกชายและเสียใจอย่างสุดซึ่งจากความเจ็บปวดเธอไปหาพระพุทธเจ้าหวังว่าท่านจะสามารถนำลูกของเธอกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยความเมตตาพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธหรือให้คำตอบผิวเผินแต่อย่างใดท่านขอให้เธอไปหาบ้านที่ไม่มีความทุกข์บ้านที่ไม่มีความตายพระองค์รู้ ว่าหญิงสาวจะเข้าใจสิ่งที่พระองค์ต้องการจะสื่อเมื่อเธอเดินทางไปหลายๆบ้านแต่พบว่าในทุกบ้านมีความทุกข์ท้ายที่สุดเมื่อเธอกลับมาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่การยอมรับและเข้าใจทุกข์คือวิธีที่จะพบกับความสงบที่แท้จริงเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งของความเมตตาของพระพุทธเจ้าและความสามารถในการสอนโดยไม่ตัดสินหรือให้คำตอบง่ายๆนอกจากนี้พระพุทธเจ้าเน้นย้ำว่าความอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การละทิ้งโลกหรือละทิ้งความสุขของชีวิตแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในพระองค์ไม่ได้กล่าวหาว่าทรัพย์สินหรือชีวิตทางโลกนั้นไม่ดีแต่พระองค์สอนว่าความร่ำรวยที่แท้จริงอยู่ภายในคือปัญญาความเมตตาการปล่อยวางและความสงบพระอางอกล่าวว่า เราทุกคนมีความสามารถที่จะสัมผัสกับสภาพความสงบที่ยั่งยืนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรอบตัวเรานี่คือลักษณะของคำสอนของพระองค์นำผู้คนไปสู่ความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของตัวเองและธรรมชาติของชีวิตเมื่อผู้คนเข้าใจว่า ห้าทุกเป็นเรื่องชั่วคราวและพวกเขาสามารถปลดปล่อยจากมันได้ผ่านการฝึกสมาธิการตั้งสติและการสร้างคุณธรรมเช่นความเมตตาและความอดทนพวกเขาจะค้นพบว่าเป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่การหนีจากชีวิตแต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่โดยไม่ยึดติดกับความขึ้นลงของมัน ในระหว่างการเดินทางของพระพุทธเจ้าท่านพบกับผู้ติดตามมากมายที่ยินดีละทิ้งความเชื่อและวิถีชีวิตเดิมๆเพื่อค้นหาสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นผู้ติดตามหลายคนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการฝึกฝนของพระพุทธเจ้าได้ละทิ้งโลกียวิสัยกลายเป็นพระภิกษุและภิกษุณีและทุ่มเทตนเองไปกับทางสู่การตรัสรู้อย่างไรก็ตามพระพุทธเจ้าก็เน้นย้ำว่าความศรัทธาที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องแสดงออกภายนอกแต่จะเกิดจากการเข้าใจและเห็นความจริงด้วยตนเอง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานในวัย แปดสิบ ปีในทุ่งต้นสลุมากมายศิษย์ของพระองค์รู้สึกเศร้าโศกอย่างลึกซึ้งแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าพระองค์ได้เสร็จสิ้นภารกิจของพระอางอแล้วพระพุทธเจ้าได้ทรงสอนเสมอว่าความตายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นภายในตัวแต่ละบุคคลไม่ใช่จากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนที่พระองค์จะเสด็จปรินิพพานพระองค์ได้ทอนงอแสดงสั่งสอนครั้งสุดท้ายแก่สาวกว่าจงเป็นแสงสว่างให้แก่ตัวเองพึ่งพาตนเองอย่าหลงเชื่อคนอื่นแต่จงพึ่งพาประสบการณ์ของตนเอง พระองค์ได้ทรงแนะนำให้พวกเขาไม่ยึดติดกับตัวพระองค์แต่ให้ยังคงฝึกปฏิบัติสมาธิปัญญาและความกรุณาที่พระองค์ได้ทรงถ่ายทอดมา หลังจากการเสด็จปรินิพพานของพระพุทธเจ้าสาวกของพระองค์ที่เรียกกันว่าสังฆะได้ทุ่มเทในการรักษาและเผยแพร่คำสอนของพระองค์ในปีถัดๆมาคำสอนของพระพุทธเจ้าได้แพร่ขยายไปยังภูมิภาคต่างๆของอินเดียและไปไกลกว่านั้นพวกเขาเริ่มบันทึกคำสอนเหล่านี้ในรูปแบบที่เป็นทางการมากขึ้นแต่ก็ยังมีความเข้าใจอย่างชัดเจนว่าพระพุทธเจ้ามิได้ประสงค์ให้มีการสร้างหลักคำสอนที่เคร่งครัดแต่ต้องการให้มีเส้นทางแห่งการฝึกฝนและการเปลี่ยนแปลงตัวเองคำสอนของพระพุทธเจ้าได้กลายเป็นหลักฐานของพุทธศาสนาซึ่งต่อมามีการแตกแขนงออกเป็นหลายสอ มนักและประเพณีแต่ยังคงรักษาหลักการของคำสอนที่เน้นปัญญาความกรุณาและเสรีภาพ มรดกของพระพุทธเจ้ายังคงมีอิทธิพลต่อผู้คนนับล้านทั่วโลกในความเรียบง่ายคำสอนของพระองค์ได้กระตุ้นให้เกิดความหวังในใจของผู้ที่ต้องการเข้าใจทุกข์และเอาชนะมันชีวิตและการเดินทางแห่งการค้นพบตัวเองของพระองค์ตั้งแต่วันแรกก่อนที่พระองค์ออกจากวังไปจนถึงการตรัสรู้ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนหลายล้านที่เหมือนพระองค์ที่กำลังมองหาทางแห่งการเปลี่ยนแปลงภายใน พระพุทธเจ้าไม่ได้ทิ้งศาสนาหรือสถาบันที่เคร่งครัดแต่ได้เสนอทางแห่งเสรีภาพแก่โลกพระองค์ได้แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยหรือสถานะทางสังคมแต่เป็นการฝึกฝนจิตใจการฝึกฝนการปล่อยวางและการเข้าใจในความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระพุทธเจ้าคือเสรีภาพที่พระอางอพบและสอนให้ทุกคนได้รู้จักเสรีภาพจากการใช้ชีวิตโดยไม่แบกรับความทุกข์เสรีภาพในการมองเข้าไปภายในตัวเองและค้นพบศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของสันติภาพและความกรุณา ดังนั้นผ่านคำสอนและการกระทำของพระพุทธเจ้าพระองค์ยังคงเชิญชวนให้เรามองชีวิตของเราเองทบทวนความปรารถนาและความกลัวของเราและเดินตามทางแห่งความจริงพระพุทธเจ้าทรงละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์มีไม่ใช่เพื่อสอนเรื่องการสละแต่เพื่อแสดงให้เห็นว่าเสรีภาพและสันติภาพที่แท้จริงสามารถพบได้เมื่อเราปล่อยวางจากการยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยงและมองหาสิ่งที่เป็นนิรันดร์ภายในตัวเราเอง เมื่อถึงตอนสุดท้ายของชีวิตพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยปัญญาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ทรงแสดงสั่งสอนครั้งสุดท้ายที่ชัดเจนว่าทุกคนมีความสามารถที่จะบรรลุการตรัสรู้พระองค์มิได้เป็นพระเจ้าหรือเทพเจ้าสูงส่งแต่เป็นมนุษย์ที่สามารถบรรลุความจริงสากลได้ด้วยความทุ่มเทและการปฏิบัติพระองค์มิได้ขอให้ใครตามพระองค์โดยไม่คิดแต่ให้ทุกคนเดินตามเส้นทางของตนเองค้นหาความจริงและสันติภาพในใจของตัวเองพระองค์ทรงกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า หากคุณพบอาจารย์ที่สอนทางแห่งเสรีภาพจงตามไป แต่จงอย่าลืมที่จะตั้งคำถามทุกอย่างและค้นหาความจริงในใจของตัวคุณเอง และดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้ายังคงมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้พระพุทธเจ้าทรงมอบความเข้าใจให้แก่เราว่าไม่สำคัญว่าเราจะอยู่ที่ไหนหรือมาจากที่ใดทุกคนมีพลังในการข้ามผ่านความทุกข์ของตนเองและปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดและความเข้าใจผิดของตัวเองการเดินทางของพระพุทธเจ้าคือการสะท้อนของการเดินทางของเราเองที่เราได้รับเชิญให้และทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็นปล่อยวางจากมายาที่เราได้สร้างขึ้นและเปิดหัวใจรับความกรุณาปัญญาและสันติภาพ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้แสดงให้เห็นคือแม้ชีวิตจะไม่ถาวรและเต็มไปด้วยความท้าทายแต่ภายในตัวเราแต่ละคนมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดในการดำเนินชีวิตด้วยความตระหนักรู้ความรักและความเข้าใจพระองค์ได้ละทิ้งวังไม่ใช่เพราะพระองค์ปฏิเสธชีวิตที่ท่านดำเนินอยู่แต่เพราะพระองค์เข้าใจว่าความร่ำรวยภายนอกไม่ได้เป็นกุญแจสู่ความสุขที่แท้จริงพระองค์ทราบว่าเพื่อให้พบกับความสงบที่แท้จริงต้องปล่อยวางจากการแสวงหาสิ่งที่ชั่วคราวและมองหาสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงสันติภาพภายใน ในที่สุดพระพุทธเจ้าได้เชิญชวนให้เราทำเช่นเดียวกันปล่อยวางสิ่งที่ขัดขวางเราทิ้งความกลัวการยึดติดและความทุกข์และยอมรับเส้นทางแห่งการตื่นรู้เส้นทางแห่งเสรีภาพและการค้นพบภายในพระองค์ไม่ได้สัญญาว่าจะง่ายแต่ทรงแสดงให้เห็นว่าเป็นไปได้พระองค์ไม่ได้บอกให้เราค้นหาความสุขจากภายนอกแต่บอกว่ามันอยู่ในความสามารถของเราที่จะมองเข้าไปภายในเปลี่ยนแปลงจิตใจและทัศนคติของเรา ดังนั้นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการละทิ้งเจ้าชายหรือการค้นหาสิ่งสูงส่งแต่เป็นเรื่องของเราทุกคนในการแสวงหาความจริงเสรีภาพและสันติภาพเมื่อเราคิดถึงการเดินทางของพระพุทธเจ้าเราถูกเชิญให้ตั้งคำถามกับการเลือกของเราเองและเดินตามเส้นทางที่นำเราไปสู่การรู้จักตัวเองอย่างแท้จริงพระองค์ได้มอบเครื่องมือให้เราแล้วสมาธิปัญญาความกรุณาและการปล่อยวางและเหนือสิ่งอื่นใดพระองค์ได้สอนเราว่าเมื่อเราปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เราติดขัดเราก็สามารถสัมผัสถึงเสรีภาพที่แท้จริงเสรีภาพในการเป็นต่อ ตัวเองอย่างแท้จริงโดยไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นเราในการใช้ชีวิตอย่างสงบ นี่คือคำสอนอันเป็นนิรันดร์ของพระพุทธเจ้า เราทุกคนมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเอาชนะความทุกข์และใช้ชีวิตด้วยความกรุณาและปัญญาและผ่านการเปลี่ยนแปลงภายในนี้เราจะพบกับเสรีภาพที่แท้จริงเสรีภาพที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตตามความหมายที่ลึกซึ้งและสงบสุข